ที่บอกให้คะว่าขอให้ดูว่าภาวะผู้นำของอนุทินตอนเนี้ยกับการบริหารจัดการน้ำท่วมที่หาดใหญ่ครั้งเนี้ย พี่น้องมีความคิดเห็นเป็นยังไงคะ อนุทินเนี่ยเขาลงพื้นที่หาดใหญ่เมื่อครั้งแรก นะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะเสาร์ที่ผ่านมาแล้วนะคะ แล้วก็รีบกลับมากรุงเทพเลยวันอาทิตย์เนี่ยคะวันอาทิตย์ก็มาเปิดตัวไงไอคนที่มันจะเข้าไปอยู่ในสังกัดภูมิใจไทยจำได้ไหมคะวันนั้นเนี่ยไปดูดเอาบ้านใหญ่ไงมาเข้าก่อนเขาถึงมีสโลแกนไงคะคำพูดหนึ่งที่บอกว่าน้ำท่วมกระชังแม่ง นะฝนตกกระชังมึง เห็นไหมแต่กูต้องเอาพวกบ้านใหญ่คนที่จะเข้าสังกัดพรรคกูกูเอาก่อน เห็นไหมคะนี่ไงเขาก็เลยมา วิพากษ์วิจารณ์กันนะในขณะเดียวกันนะจากนั้นก็ลงไปอีกครั้งหนึ่งในวันเดียวกันน่าจะเป็นวันอาทิตย์ โอ้โหไปด้วยลีลาท่าทางนะขึ้นรถเหมือนคนตรวจงานไปแจกของไปส่งอาหารไปผัดข้าวโชว์ค่ะวันนั้น และพร้อมกับโอ้โหบอกประกาศชัดเจนดึงดันเลยนะน้ำท่วมหาดใหญ่วันอังคารจะลดลงเป็นไงคะ เห็นไหมคะที่ตายุ้ยพูดไง เห็นไหมมันมาประกาศเลยจากหลังจากที่มันกลับมาแล้ว อ๋อประกาศในวันที่ลงไปวันอาทิตย์นั่นแหละบอกว่า เอ่อเดี๋ยววันอังคารน้ำก็ท่วมมันลงไปวันอาทิตย์รอบที่สองนะแล้วก็ไปพูดว่าเดี๋ยววันอังคารน้ำจะเขาเรียกอะไรน้ำจะ ลด แต่ขอโทษค่ะน้ำแม่งท่วมชิบหายไวโป่งตั้งแต่คืนวันอาทิตย์เลยค่ะ นะวันจันทร์มาเนี่ย นะฮะระดมกันโอ้โหชนิดที่เอ่ออะไรล่ะ ขนเอ่ออะไรนะมูลนุทงมูลนิธินะตอนนั้นมูลนิธิเอ่ยประชาชนเอ่ยได้ละเขาเรียกอะไรอ่ะตื่นตัวกันอยากจะไปช่วย แต่รัฐบาลยังไม่ตื่นเลยค่ะ และยังมีหน้าเสือมาบอกอีกนะว่า ผมขึ้นมาแล้วก็คิดว่ามันจะลด แสดงว่ามึงตอนไปเนี่ยไม่ได้คิดไปทำงานเลยค่ะคิดไปโชว์ตัวอย่างเดียวแล้วก็รีบกลับเข้ามาเพื่อที่จะไปต้อนรับไอ้พวกที่เป็นบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านใหญ่นะจะไปเข้าสังกัดมึงนั่นแหละ นะแต่หารู้ไม่ว่าอย่างที่บอก การเป็นผู้นำมันมันต้องมีข้อมูลรอบด้านนะคะ ไม่ว่าประมวลจะประมวลผลครบไม่ครบคุณต้องมีข้อมูลในมือก่อน จะประเมินถูกไม่ถูกก็ค่อยว่ากันแต่นี่คุณไม่มีข้อมูลเลยแล้วมึงจะประมวลผลครบได้ไงแล้วมึงจะประเมินถูกได้ยังไง ถูกต้องไหมฮะอย่าลืมนะคะไอ้เรื่องข้อมูลเนี่ยคนเป็นนายกมันต้องมีค่ะเพราะถ้าไม่มีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะสั่งการได้เพราะแม่งไม่มีข้อมูลในสมองเลยส่วนในคนที่จะส่งข้อมูลแม่งก็ยังไม่ทันได้ทำเลยค่ะเพราะว่าอะไรวะมันเพิ่งจะไปนั่งกินตำแหน่งอีวันที่แต่งตั้งโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดแค่เพียงวันเดียวน้ำแม่งมาพอดีรับตำแหน่งพอดีค่ะพี่น้องมันก็อยู่ที่อะไรวิธีการที่มึงอะรีบแต่งตั้งโยกย้ายในขณะที่คนเก่าเนี่ยถ้าเขายังเขายังอยู่เนี่ยเขาจะรู้ไง มึงก็รีบเอาคนของมึงเนี่ยคนใหม่ไปวางไว้ซะก่อนไง นะเขาเรียกว่าอะไรบ้างนุ่งกางเกงนะยังไม่ทันจะรูดซิปขึ้นเลยขอโทษแม่งปวดท้องฉี่อีกรอบนึงแล้วอะนะถึงได้บอกนะคะว่าครั้งเนี้ยนะหาดใหญ่เนี่ยมีน้ำมาสองระลอกจริงๆนะประชาชนอย่างเราๆเนี่ยยังรู้เลยเพราะอะไรเพราะเราตามข่าวอยู่ว่าเออหาดใหญ่เขาน้ำท่วมนะแล้วเขาจะมีกรมอุตุก็ดีนะลงลงที่สื่อเนี่ยเต็มเลยไม่เห็นเอ่อเขาเอ่อนายกแม่งไม่รู้ข้อมูลเลยแต่ประชาชนอย่างเราไม่ยังรู้เลยนะในขณะเดียวกันโดยรอบรอบแรกเนี่ยเขาบอกว่าจากคอหงเนี่ยนะฝนเนี่ยมันมาตลอดตั้งแต่เมื่อวันพุธที่สิบเก้าต่อเนื่องจนถึงวันเสาร์ที่ยี่สิบสองและเสาร์ที่ยี่สิบสองก็เป็นวันที่อนุทินมันลงไปถูกต้องไหมและไอ้วันที่มันลงไปเนี่ยฝนมันก็ตกมาต่อเนื่องมาทุกวันทุกวันมันต้องรู้อยู่แล้วโดยเขาเรียกอะไรโดยพฤติกรรมแล้วว่าเนี่ยฝนมันต้องตกต่อเนื่องหรือเปล่าเรียกนะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัดที่คุณเนี่ยแต่งตั้งไปหมาดๆนะจะคนของคุณด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่คิดว่าใช่ทำไมคุณไม่ถามเล่านะหรือใช้คนถูกงานหรือเปล่าคำถามอีกแล้วในขณะเดียวกันนะมารอบที่สองนะน้ำมันมาจากสะเดานะน้ำมันมาจากอำเภอสะเดานั่นแหละนะเมื่อผู้นำพูดไปบอกว่าวันอาทิตย์โดยที่มึงเนี่ยพูดแบบไม่มีข้อมูลไม่ได้เอาใจใส่ไม่ได้คิดจะไปศึกษาค่ะนะมันถึงได้แรงขนาดนี้ไงในคืนวันอาทิตย์เที่ยงคืนมวลน้ำขนาดมหึมาเนี่ยมันไหลบ่าเข้าเอ่อแถวหาดใหญ่มันก็เลยไปสวนทางสวนคำพูดกับที่ไอ้อย่างที่มันบอกเอาไว้ว่าเดี๋ยววันอังคารน้ำก็จะลดเป็นไงคะพี่น้องวันจันทร์น้ำท่วมมิดเลยแล้วอีกที่ที่ที่เขาตั้งข้อสังเกตกันอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะมันไม่มีการแจ้งประกาศแจ้งเตือนล่วงหน้าด้วยนี่แหละสำคัญเพราะอนุทินเขาบอกเอาไว้ว่าไม่มีปัญหาวันอังคารน้ำน่าจะหยุดเป็นไงคะแม่งเหมือนสโลแกนเดียวกันในสมัยที่มันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาด สาธารณสุขไหมคะเป็นแค่เพียงไข้หวัดในช่วงที่โควิดระบาดหนักๆอ่ะนะช่วงนั้นเนี่ยยังมีสื่อหรือมีกูรูบางคนเนี่ยยังพูดเลยว่าโอ้โหช่วงโควิดนี่ประชาชนตายเป็นใบไม้ร่วงเห็นไหมคะนี่คือสมองค่ะสมองของคนคนเดียวกันเลยค่ะเพียงแต่ต่างตำแหน่งเท่านั้นเองรอบที่แล้วช่วงเป็นโควิดเป็นรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรอบนี้มาเป็นนายกแม่งเองเลยค่ะและเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยสามารถเซ็นเองอะไรแต่งตั้งอะไรเองได้ด้วยเรื่องน้ำท่วมเนี่ยกระทรวงมหาดไทยก็สำคัญเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆเลยที่ต้องลงไปดูและตัวมันเองก็เป็นนายกด้วยไม่ต้องรอไม่ต้องรอใครมายื่นเอกสารเลยค่ะนะ ในขณะเดียวกัน นะฮะชาวบ้านเนี่ย พอไม่มีการประกาศประกาศแจ้งเตือนปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้ระแวดระวังตัวสิคะทีนี้ก็เลยติดกันอยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นแสนคนนะคะพี่น้องหรือเป็นแสนครอบครัวเลย ก็ร้องระงมสินะขอความช่วยเหลืออย่างที่เราเนี่ยเห็นกันในคลิปไงคะพี่น้องเห็นไหมเสียงโหยหวนในลักษณะแบบนี้เสียงขอร้องความช่วยเหลือเนี่ยบอกตรงนะฟังแล้วมันบีบหัวใจ เหตุการณ์เนี่ยมันหนักต่อเนื่องไปจนถึงคืนวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่เป็นไงคะมันบอกว่าวันวันอาทิตย์วันอังคารนะน้ำจะยุบแต่วันจันทร์เนี่ย หนักมากวันนั้นน่ะเพราะมันหนักแต่คืนวันอาทิตย์แล้วอ่ะ แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลประกาศอพยพในวันที่น้ำท่วมเต็มพื้นที่ไปแล้วค่ะ นะฮะรัฐบาลประกาศอพยพในวันที่น้ำท่วมมันเต็มพื้นที่ไปแล้วค่ะยิ่งพูดแม่งก็โคตรยิ่งเจ็บใจเลยแล้วมันจะอพยพกันยังไงอะคะพี่น้อง และจะเอาอะไรอพยพล่ะคะพี่น้อง ในเมื่อทุกคนมันติดกันอยู่ในบ้านอะถูกต้องไหมไม่มีข้าวไม่มีน้ำขาดการติดต่อสื่อสารสำคัญนะคะเรื่องของการขาดการติดต่อสื่อสารเนี่ย อะไรก็ไม่สำคัญเรื่องการติดต่อสื่อสารนะจะบอกให้ นะการประกาศอพยพต้องทำก่อนล่วงหน้าไหมคำถามค่ะไม่ใช่ปล่อยให้ท่วมหนักแล้วค่อยมาบอกถูกต้องไหมคะ อนุทินเนี่ย เขาก็มอบหมายให้ธรรมนัส เป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะมีการประชุม video conference แต่ ไม่มีธรรมนัสตอบค่ะ ไม่มีธรรมนัสตอบเพราะธรรมนัสตอนนั้นที่พูดอยู่นะคือธรรมนัสอยู่เชียงใหม่ อีตอนที่มีภาพออกมาว่าธรรมนัสเนี่ยนั่งรถเอ่ออะไรนะนั่งรถใหญ่ นะเรียกให้อะไรนะเอ่อเครื่องบินไปรับฮอไปรับ นะประชาชนอะไรประมาณนั้น จะเป็นการสร้างภาพหรือเปล่าอันนี้ประชาชนเขาก็เขาก็สงสัยและตั้งคำถามอีก แล้ววันที่อนุทินเนี่ยนะไปให้สัมภาษณ์บอกว่า ได้สั่งการนะแล้วก็ให้คนที่รับบทบาทและหน้าที่ตรงนั้นก็คือคุณธรรมนัสและตอนนี้คุณธรรมนัสเนี่ยอยู่ในพื้นที่คือหาดใหญ่แต่เปล่า ภาพข่าวออกมาผู้สื่อข่าวก็ไปถามดิไปหาดิว่าคุณธรรมนัสอยู่จริงไหมเปล่าค่ะธรรมนัสอยู่เชียงใหม่ค่ะ ไปดูงานเกี่ยวกับเรื่องของเอ่ออะไรนะเก็บกักน้ำไว้ใช้หน้าแล้งแต่ในขณะเดียวกัน หาดใหญ่น้ำท่วมค่ะ มันใช่เรื่องไหมคะเนี่ย นะอย่างที่บอก ขนาดอนุทินเนี่ยเป็นคนที่สั่งและแต่งตั้งเองแท้ๆตัวมันเองยังไม่รู้เลยธรรมนัสอยู่ไหนอีวันที่จะเอ่ออนุทินพูดว่าธรรมนัสอยู่หาดใหญ่เชื่อไหมคะหน้าแม่งแตกหน้าแม่งเหลือนิ้วเดียวอ่ะ หดยิ่งกระจูหมาอีก นะ ในขณะเดียวกันอย่างที่ยุ้ยบอกนะคะว่าธรรมนัสเนี่ย <laughs> วันนั้นเนี่ยที่อนุทินพูดเนี่ยเขาอยู่เหนือค่ะ ไปแต่งตั้งให้นายให้อำนวยการน้ำท่วมที่ภาคใต้อย่างนี้มันจะไปจะ บริหารจัดการน้ำได้ยังไงในเมื่อคุณอยู่เหนือแทนที่คุณเนี่ยนะเขาตั้งคุณมาคุณต้องอยู่พื้นที่แล้วคอยรายงานสู่ส่วนกลางแต่คนที่ได้รับมอบหมายเสือกไม่ได้อยู่ในพื้นที่ video conference อย่างเดียวอะนะมันถึงได้ชิบหายกันอยู่ทุกวันนี้ไงคะกับการทำงานของรัฐบาลชุดนี้ถูกต้องไหมคะพี่น้องคำถามอีกแล้วค่ะ นะ นี่มันเป็นวิกฤตมหาอุทกภัยหาดใหญ่นะ บางสื่อบอกว่า ในรอบสิบหกปีแสดงว่าต้องมากกว่าเมื่อปีห้าสี่ถูกต้องไหมคะถ้านับปีห้าสี่อันนี้หกแปดก็เท่ากับสิบสี่ปีแต่บางสื่อบอกว่า หาดใหญ่ครั้งนี้ที่ลุท่วมเนี่ยแสดงว่าในรอบนะคะในรอบเอ่อสิบหกปีนั่นหมายความว่าปีห้าสี่ไม่ได้หนักถึงขนาดนี้ ถูกต้องไหมคะ นะถึงได้บอกนะคะว่านี่มันเป็นวิกฤตมหาอุทกภัยหาดใหญ่ แต่เราก็สงสัยสงสัยสงสัยแม่อยู่เนี่ย นะ สงสัยแล้วก็ตกกระตกกระตกกระตกอยู่เนี่ยยังคิดว่าเป็นน้ำท่วมปกติอีกเหรอ